ถึงราคามันสิถูกเฮาก็ภูมิใจในการเลี้ยงเฮาแม่นบ่
แม่นครับแล้วคืออยู่แบบนี้เขาก็บ่ได้บ่ต้องดิ้นรนอิหยังมากมายนะ โอ้ย ชีวิตเอ็นนั่นเนาะก็จังซี่ละ <coughs> ผู้บ่าวไทบ้าน
สมัยตะกี้ไปเฮ็ดหยัง
แต่ไม่ได้เกี่ยวไปเฮ็ดโรงงานพุ่นแล้วน้ำหมู่เพิ่นพุ่นแล้วแถวบางปูบางปลาพุ่นแล้ว
อืม
บางหน้าบางพี่พุ่นแล้วบางไปออกบางไปอินไปซะแล้วหลายบางตัว
ไปคูบาง
<laughs> ไปคู่บาง
จั่งใดคือได้กลับขึ้นมาเลี้ยงควายอยู่บ้านเฮาซั่นนี่
มัน แบบว่า เมื่อยแล้วอยู่อันนั่นก็ได้ใช้ชีวิตมันโดนเนาะ อยู่กับอัน
อยู่กับ
การ
การทำงาน
แม่นขายแรงงานก็ได้ว่า
ขายแรงงานตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่แม่นบ่
อย่างน้อยเท่าใหญ่กันเลยว่าบัดนี้มา ชีวิตมันก็ใกล้สิเกษียณแล้วเด้เนี่ย
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
ซั่นดอก ก็เลยว่ามาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าของเจ้าของ
ครับ
ภาคภูมิใจได้ นั่นแล้วก็เลยมาเนี่ย <coughs> เป็นผู้บ่าวไทบ้านคือไอ้สอนนั่นแหละ
ผู้บ่าวไทบ้านเนี่ยติ ก็ดีเด้เนาะครับบัดนี้
แต่นี่ ความสุขของเจ้าของอะนะ
อ๋อความสุขแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ถึงราคามันสิถูกเฮาก็ภูมิใจในการเลี้ยงเฮาแม่นบ่
แม่นครับแล้วคืออยู่แบบนี้เขาก็บ่ได้บ่ต้องดิ้นรนอิหยังมากมายนะ
พอละแม่นบ่ชีวิตเราพอละ
ครับแล้วก็คือบ่มีหนี้มีสินจังซี่แหม
ครับ
กินข้าวแซ่บนอนหลับสบายก็ตื่นขึ้นมาก็อยู่จังซี่แหละครับ
อ๋อครับครับครับอันเทื่อแรกเริ่มเลี้ยงจักตัวครับเริ่มแรก
ที่แรกเราเลี้ยงคู่เดียวครับเมียลูก
คู่อันบ่
แม่นครับ ซื้อกำไร
มีกำไรเอามาเท่าใดครับอ้าย
อัน ลูกสาวหลาแล้วท้องอุไรบ่นี่
เอาพี่อัน
ช่วงหันนี้เท่าใด เอามา
ช่วงถูกราคาสูงหรือถูกราคาต่ำ
สูงครับสูงก็ช่วงหัน แต่อันนี้ลูกสาวหลาแล้วเด้นี่ของอันท้องอุไรเนี่ย
อืม
อันนี้แม่นอันของเราบ่เด้เนี่ย ท้องอุไรแล้วก็มาเราไม่
ครับ
มีอัน นั่นน่ะ ตัวผู้ตัวนึงชื่อว่ารักแท้
รักแท้หรือรักแร้
รักแท้ครับรักแร้บ่แล้วว่า <laughs>
<laughs>
นอกจากจะมีท้องอุไร ล่าสุดน้องสลาโมตัวนี้
ครับ
แล้วก็มาอรไทยนี่หันหลังมานี่
โอ้อรไทยบ่หันหลังมานี่
แม่นครับ ก็เลย
ผู้สาวขึ้นใหม่แม่นบ่นี่อรไทยนี่
แม่น อยู่จังซี่แหละครับ
ดีเนาะครับดีเนาะกับอยู่กับฮ่มกับเงาไปนี่แหละติ
ครับ
สบายสบายเนาะอ้าย
สบายสบายครับ
ก็ได้วางอนาคตเอาบ่ครับสิเลี้ยงให้มันได้จักโตจักโตมาจั่งใดนี่
อันนี้นี่
หรือว่าสิแล้วแต่เหตุการณ์ไปแล้วกัน
ครับ แม่นครับ ถ้ามีราคาก็ปล่อยคือกัน
อ๋อ
แต่ราคาก็ปล่อยคือถ้าราคายังตามยงสิก็ไปเรื่อยๆก่อนครับบ่นั่น
อ๋อไปเรื่อยๆก่อนถ้าราคามาราคาจูบใจก็แบ่งปันแม่นบ่ครับ
ครับผม แม่นครับ แลกเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆทีละคันบ่ก็เลี้ยงไป
ราคาแบ่งปันกันไป
ครับ
ความคิดอ้ายแล้วดีเนาะครับเนาะ มึงดู ขนาดอยู่ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯกรุงไทย ไปฮอดเมืองนอกเมืองนา
ครับ
แต่สุดท้ายก็ต้องงัวมาขึ้นมาอยู่บ้าน
แม่นครับ
มาสร้างอาชีพอยู่บ้านเฮาคือเก่า ครับ อันบ่าย นี่นะครับ คนบ้านเฮาจังได๋ก็คือคนบ้านเฮา ความสุขก็คือบ้านเฮา แม่นครับ อันบ่ครับ เอา ขอบคุณหลายๆครับอ้าย ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ
ครับ